สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่านะคะ เที่ยงครึ่งนะคะ ดูพระอาทิตย์ทรงกรดนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พี่อ้อยลงมาหน้าบ้านนะคะ มองเห็นดวงอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ทรงกรดนะคะนะคะ ทรงมานานแล้วค่ะ <laughs> ทรงมาหลายชั่วโมงแล้ว แต่พี่อ้อยเพิ่งเห็นก็เลยถ่ายรูปเอาไว้อะค่ะนะคะ ก็ดีค่ะ นานๆได้เห็นทีนะคะ ดวงอาทิตย์นะ ทรงกรดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นวงใหญ่เลยนะคะ เท่าที่ถ่ายได้ค่ะ เดี๋ยวแสงแดดเข้าตา อือฮึ ใหญ่มากเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เป็นวันดี โอ้โห วันศุกร์ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ พระอาทิตย์ทรงกรดนะคะ เขามีแต่พระจันทร์ทรงกรด นี่ดวงอาทิตย์ทรงกรดนะคะ โอเคนะคะ แดดร้อนมากวันนี้นะคะ ร้อนจริงๆ อ่า สวยงามค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ โชคดีโชคดีค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ ที่ได้เห็นพระอาทิตย์ทรงกรดนะคะ ในวันนี้ค่ะ